สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ที่เห็นเจ้าสีอ้ายโดดดิ้งๆ อย่างนี้ก็คืออยากแหบเจ้าเสี่ยวฟู่ค่ะ อดทนมานานแล้ว ถึงเวลาต้องได้แหบ <laughs> โอ้ย เราก็โดดไม่เกรงใจ เอา เจ้าเสี่ยวฟู่ก็จะตกอยู่แล้ว <laughs> ข้างบนก็ระแวง ข้างล่างก็ระแวง จะโดดอีกปะเนี่ย นั่นไง ไม่ธรรมดาจริงๆ การโดดของเขา ฟู่มันจะระวังมากขึ้น แต่เขาก็ลังเลงอยู่ว่าจะโดดได้ป่ะรอบนี้ มาลุ้นดูกันว่า นั่นไง แหบเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย พอโดดลงมาเท่านั้นแหละ นิ่ง ทุกอย่างนิ่งเลย อันนี้คือแมวผู้อยากรู้เรื่องชาวบ้านเนาะ เพราะว่าเจ้าชายเย็นเดินขึ้นหลังคาไง ไป๋ก็อยากรู้ว่าเขาเดินไปทำไม ไป๋ไม่ต้องอยากรู้เรื่องเขาทุกเรื่องก็ได้เนาะ ปล่อยเขาเดินไป ตั้งแต่นำพาพระมาตั้งตรงนี้ ก็เป็นผู้ที่อยากซึมซับธรรมะอยู่ตลอด เป็นแมวที่มีคุณธรรมในจิตใจ โชคดีที่ยังไม่กัดหัวพระพุทธรูปเข้าไป ไม่งั้นบาปกินหัว พ่อหนุ่มสุดหล่อของเรานอนตรงนี้นะ หลังตู้ก็คือ everything จิงกะเบล ไม่ว่าจะกินนอนอะไรทุกอย่างบนนี้หมดเลย ก็ยังอยู่ข้างพระตลอด พระไม่หายไปไหนแน่นอน เมื่ออ้ายนั่งบุ้งกี๋และอยากยกขาทำความสะอาดตัวเอง โอ้ย ง่าย เกือบ อ้ายก็คงคิดว่า โอ้ย มันปลอดภัยบ่นี่เนาะ ขอดมเบิ่งจักหน่อยนึง ก็ปลอดภัยอยู่เด้ล่ะ ลองยกเบิ่งอีกก่อนเผื่อครั้งนี้ โอ้ย โอ้ย ไม่น่ารอดนะ ไม่ทำก็ได้วะ นอนเฉยๆ นี่แหละ คือมาตรฐานแมวหรือมาตรฐานบุ้งกี๋ที่เราไม่ได้มาตรฐานกันแน่เนี่ย เป็นตาลุตนแมวน้อยของข้า อยากจะยกขาทำความสะอาดตัวเองก็ไม่ได้ ดูสิ เลียขนตัวเองก็ต้องค่อยๆ เลีย กลัวหงาย แต่ทำไมเราไม่ลุกเลยเนาะอ้ายเนาะ เฮ้ย พ่อหนุ่มสุดหล่อเขาเดินมาแล้ว เขามีสะงักด้วยนะ เขาจะว่าแหละ บุ้งกี๋ที่รักของฉัน เจ้าสีอ้ายนั่งอยู่ ไม่น่าล่ะ อ้ายก็ไม่อยากลุก เพราะว่าแมวแต่ละตัวก็ชอบนั่งบุ้งกี๋ จะมีศึกแย่งชิงบุ้งกี๋หรือเปล่า อ้าว แต่แม่ก็คือมานั่งข้างเจ้าสีอ้ายแล้วนะ สักพักฟู่ก็ขึ้นมาตาม ไม่รู้ตามใครแหละ แต่ว่าบุ้งกี๋นี่อ้ายนั่งก่อนนะ ฟู่อย่าเพิ่งแย่ง แม่หางก็สะบัดซะเป็นที่ปัดน้ำฝนเชียว เฮ้ย เห็นแม่ชี้จะจับนิดเดียวนิดนึง รู้ได้ไงว่าจะจับ โดดหนีไปตรงนู้นเลย นะ ตัวนี้ก็เผลอไม่ได้หลับเลย ตื่นมาก่อนแม่สาวน้อย โอ้โห ห้าวนอนปากจะฉีกถึงหูแล้วไอ้อ้วนฉัน เราก็พากันมานั่งซะเป็นบ้านตัวเองเลยเนาะ เฮ้ย ไป๋เห็นอะไร มองดูจังเลย แอบอยากจะเข้าไปละสิท่า เฮ้ย อย่าเข้าไปนะ แต่ว่า เอ้ย เขาเปิดอยู่นะ แอบเข้าไปก็ได้ แต่อย่าให้ลุงรู้ก็พอ บรรยากาศยามเย็นนี้จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ช่วง 3-4 ทุ่มนี่คือหนาวมาก และช่วงนี้ในจังหวัดเขามีงานกาชาดเนาะ หรือเรียกตามภาษาบ้านๆ ก็คืองานมะขามหวาน ถ้าเกิดบ้านใครอยู่ใกล้สถานที่จัดงานนี่คือต้องคอยเช็คระแวดระวัง คือบ้านเราถามว่าใกล้ไหมก็ใกล้นะ เพราะว่าเป็นปัญหามาอยู่พอสมควร ในบางครั้งวัยรุ่นอาจจะยกพวกตีกัน อาจจะมีเสียงประทงประทัดหรือเสียงปาขวดแก้วแถวๆ นี้ก็ได้ เราก็อาจจะมีตกใจกันบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆ มานี้เขามีมาตรการเหมือนจะคุมเข้มขึ้น นี่เคยมีปีหนึ่งที่วัยรุ่นทะเลาะกันที่งานกาชาดนี่แหละ แล้วเขาขี่รถเขามาหลบในบ้าน ตอนนั้นค่อนข้างกลัวและกังวลนะ แต่ไม่รู้จะทำไง เขาบอกว่าขอหลบแหน่เด้อยาย แม่ก็บอก เออ แม่ เออ หลบๆ ซะ คือ ณ ตอนนั้นยังไม่มีถนน เขามีแต่ป่า ก็เข้าใจก็สงสารเขานะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาดูคลิปนี้อยากบอกเขาว่าแม่อย่ากลับมาอีกนะ และแมวที่บ้านก็จะเข้ากรงเร็วกว่าปกติ ซึ่งปกติก็เข้าเร็วอยู่แล้ว ก็ยิ่งเร็วกว่าเก่า มันก็คือความระแวดระวังที่เรามีให้แมว และมีให้ตัวเองด้วย วันนี้ลาไปกับเขาผู้นี้ที่โชว์สกิลแลบลิ้นให้ด้วยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย <laughs>